สวัสดีค่ะ เจอเจอกับต้องเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้จัดรถโตโยต้ายาริสแฮชแบ็กห้าประตูมาให้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Entry ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะค่าตัวเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวตามต้องมาชมภายนอกแล้วก็ภายในของน้องคันนี้กันเลยนะสำหรับท่านใดที่สนใจน้องคันนี้นะคะ ติดต่อหาตองได้เลยค่ะที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสี่นะคะเบอร์น้องสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ มากันที่โฉมหน้าของน้องกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวโฉมหน้าปีใหม่เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไฟหน้า multi reflector นะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวนี้เป็นสภาพรถเพิ่งเข้าเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะคะ กระจังหน้าสวยแบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะดวงไฟก็คือใสกิ๊งไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างค่ะ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องพาไปเปลี่ยนยางให้เนาะพี่ๆก็จะได้ในส่วนของตัวล้อกระทะฝาครอบนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างนะคะสำหรับตัวรถนะคะ กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสี่บานเลยนะคะพี่จ๋า คิ้วกันสาดเดิมเลยนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับก็จะมีแผ่นรองกันรอยเรียบร้อยนะคะ ขออภัยในความที่แบบมีน้ำนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ ก็เลยพามาอัดในที่ร่มให้ชมกันก่อนเลย ก็ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ถ้าสนใจน้องคันนี้รีบติดต่อมานะคะ มาดูกันในส่วนของตัวด้านข้างก่อนเลย ด้านข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ส่วนกระจกต่างๆนะคะ แล้วก็มาดู หัวน็อตด้านข้างค่ะ ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับแต่อย่างใดนะคะ แผ่นมอกเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยนะคะ ในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ นั่นก็คือการแกะดูเม็ดอาร์คของด้านข้างตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเม็ดอาร์คเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมแท้เนาะไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนด้านข้างมานะคะ ตัวรถมั่นใจได้เลย เดี๋ยวต้องแกะให้ดูทั้งสี่บานเลยนะคะพี่พี่จ๋าก็นี่เลยสำหรับด้านในฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้จะได้พวงกุญแจรีโมทไปหนึ่งดอกนะคะ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะคะ ไมล์แท้แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยมาก ตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำตัดด้วยลวดลายเนาะ ตัวนี้นะคะจะได้แบบหน้าจอเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ เป็นหน้าจอแบบวิทยุนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับแอร์ต่างๆ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีซิปล็อกให้เลยนะคะ ภายในเดี๋ยวต้องพาไปทำสปาให้อีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งคนขับนะคะพี่ๆขา เดี๋ยวตามต้องไปชมในส่วนของบานถัดไปกันบ้างเลยเนาะ ในส่วนของบานถัดมานะก็คือแผ่นรองเนี่ยมีให้ทุกบานเลยนะคะ ตัวนี้จะมีล็อกเด็กให้ทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะคะ ไปดูเม็ดอาร์คบานที่สองกันต่อเลยนะ นี่เลยนะคะ เม็ดอาร์คบานที่สองนะคะ โครงสร้างเดิมแท้หมดเลยค่ะพี่ๆ มั่นใจได้เลยนะ รถของตองนะคะ ก่อนจะนำมาจอดขายนะตองนะคะ ต้องพารถไปตรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทติเชอร์จากเยอรมันนะคะ ตรวจให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะ และจากบริษัทกูอินสเปคชั่นนะคะ ตรวจ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดค่ะ ซึ่งนะคะน้องนะคะจะมีผลตรวจรถ ห้า ดาวให้กับพี่ๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ดูออนไลน์นะ สามารถโทรเข้ามานะคะ หรือว่าแอดไลน์นะคะ ขอดูลิงก์ผลตรวจรถ ห้า ดาวน้องคันนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ตอนนี้จะเป็นแฮชแบ็ก ห้า ประตูนะคะพี่ๆจ๋า ตัวนี้ติดกล้องหลังมาให้แล้ว แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง สอง จุดเลย สปอยเลอร์ต่างๆนะคะ ก็คือมีพร้อมเลยนะคะ เปิดให้ดูด้านหลังนิดนึง อ่า มันล็อกอยู่นะคะ รอสักครู่ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ต้องให้ดูหัวน็อตก่อนเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ มั่นใจได้เนาะ แล้วมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนิดนึง ห้องเก็บสัมภาระของน้องนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แล้วก็มีแผ่นรองมาให้นะ ตัวนี้นะคะจะมีแบบน้ำยานะคะ เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ จะเป็นรูปแบบใหม่ก็จะคือใส่น้ำยาให้เลยนะ ไม่ได้ใส่ล้อยางสเปรย์แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นที่ติดตั้งคาร์ซีทเด็กนะคะพี่จ๋า ตัวเบาะก็คือสามารถพับได้ด้วยนะสำหรับเบาะแถวหลังนะคะ ถ้าเหมือนต้องการพับเบาะนะคะ เบาะแถวหลังสามารถพับได้นะคะ นี่ปิดแล้วน้ำคือลงเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ รองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวถังน้ำมันเนาะ มาดูกันในส่วนของบานถัดมาเลย แกะให้ดูกันต่อ นี่เลยนะคะ เม็ดอาร์คบานที่สามนะคะ เรียงกลมเลยเนาะ มั่นใจได้นะคะ ถ้าเลือกซื้อรถกำตองนะ ลองเปิดใจให้รถมือสองดูนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะคะ ภายในก็คือแบบกว้างมากเนาะ มันมืดเลยนะคะพี่จ๋า ภายในค่อนข้างที่จะมืดนะ แต่ภายในก็คือกว้างนั่งสบายนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทเด็กได้ด้วยนะคะ มากันต่อที่บานถัดมาเลย ให้ดูหัวน็อตด้านข้างก่อนเลย หัวน็อตด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ แล้วก็แผ่นเพจเดิมนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะพี่ๆขาแผ่นเพจต่างๆเนาะ เม็ดอาร์คบานที่สี่ค่ะ แกะให้ดูกันแบบใกล้ๆเลย เหมือนกับมาดูรถจริงๆเลยนะคะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ อันนี้ก็คือโครงสร้างตัวรถนะคะ มั่นใจได้เลยเนาะ ของตองไม่มีแบบชนหรือว่าเปลี่ยนด้านข้างมาแน่นอนนะคะสำหรับ แอร์แบ็ก ก็มีทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันเลยนะคะ น้องคันนี้เนาะ อันนี้คือภายในฝั่งคนนั่งข้างนะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของน้องคันนี้กันบ้างว่าสภาพห้องเครื่องของน้องจะเป็นยังไงนะคะ ตามเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยนะ ก็ในส่วนของตัวพรบภาษีนะคะ ตองจะต่อให้นะคะ พรบต่อให้หนึ่งปีนะคะ ภาษีถ้าไม่ขาดเกินสามเดือนนะคะ ตองก็ต่อให้นะคะ ตัวนี้ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ย้ำเลยรถเพิ่งเข้านะคะ รอล้างทำความสะอาดหรือว่าทำสปานั่นเองนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ของ วี วี ที ไอ นะคะ หนึ่งจุดสอง ลิตรนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นเหยียบน้ำมันเลย หรือว่าเป็นรุ่น อีโก้คาร์อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ส่วนตัวห้องเครื่องเนี่ยน้องตองนะคะ ก่อนนำมาจอดขายน้องจะ ตรวจเช็คแล้วก็ถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยเนาะ จริงๆจุดแต้มสีต่างๆก็คือยังมีให้ดูอยู่เลยนะ จุดแต้มสีนะคะ หัวน็อตด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ ด้านซ้ายเนาะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของหัวน็อตด้านขวาบ้าง หัวน็อตด้านขวาต่างๆนะคะ ไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะคะ ดูได้เลยเนาะ แก้มขวานะคะ ตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ค่ะ ไม่มีตัดต่อไม่มีสวมสร้างนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้นะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบกังวลนะคะ เลือกซื้อรถยนต์มือสองเนี่ย พี่ๆขาของตองรับประกันให้ค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์และเกียร์นะ นานสูงสุดถึงสองปีเลยนะคะ แล้วก็รับประกันด้วยนะคะ ว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ทุกคันนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะ ก็สำหรับลูกค้าที่แบบดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากจะสอบถามในส่วนของตัวเอกสารต่างๆนะคะ ประวัติเครดิตนะคะ สามารถติดต่อน้องตองได้ทางไหน สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ติดต่อน้องตองได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ นะคะ โตโยต้ายาริสนะคะ สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Entry ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วเลขไมล์แค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้น กับราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครดูคลิปนี้มานะจ๊ะ น้องตองมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ก็คือนะคะ ต้อนรับสงกรานต์เลยนะคะ Space Summer Sale ค่ะ ส่วนลดมากกว่า ห้าหมื่น บาทค่ะแล้วต้องถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี แล้วก็ขัดเคลือบสีรถใหม่ให้ทั้งคันด้วยนะคะ มีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะ แล้วก็ในส่วนของบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานค่ะ มาพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานสูงสุดถึง สอง ปีด้วยกันเลย หากท่านใดประวัติดีนะคะสำหรับน้องคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ติดต่อมาเลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่ นะคะแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้ต้องรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย